ครับผมลุงทิศเนาะครับเนาะก็ เฮ็ดมาไล่คือเก่าล่ะครับเฮ็ดมาไล่ของครูจินเฮาคือเก่าที่แรกก็ ว่าสิเอาพวงเก่าแทนบ่เพิ่นว่านะ ก็เลยเลยบ่ได้เฮ็ดแต่เว้นนะครับบ่ได้เฮ็ดแต่เว้นหวานค่ำๆมาเพิ่นจังว่า มาเฮ็ดมาเฮ็ดใหม่เนาะครับเนาะ นี่ครับมาเฮ็ดใหม่ จะว่า มันสิเฮ็ดทันบ่ล่ะครับคือค่ำละห้าโมงแลงแล้วเนาะครับเนาะ ห้าโมงแลงแล้วเนาะครับเฮ็ดทันก็สิบ่สวยงามแล้วครับผมคิดว่า นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า หกเจ็ดสิบแปดเก้าสามสิบเอ็ด สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ สามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด สามเก้าสี่สิบสี่เอ็ด สี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสาม ห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด เก้าหกสิบหกเอ็ดหกสอง สี่หกห้า เจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ด เจ็ดสี่ เจ็ด เก้า สิบ นี่เนาะครับเนาะเฮ็ดสองพวงมันต่อนี่ครับเฮ็ดสองพวง นี่เฮ็ดสองพวงครับ ต้องแบ่งเงินให้มันถือครับ <laughs> ต้องแบ่งเงินให้มันถือเนาะครับเนาะเฮ็ดสองพวง เนี่ยครับเฮ็ดคันสิเข้าถุงพลาสติกก็คือสิบ่ทันล่ะครับคือสิบ่ทัน เพราะว่า เพราะว่ามันแบบว่าเวลามันบ่ได้นะครับ เวลามันบ่ได้เนาะครับมันมันก็ค่ำแล้วเนาะครับเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามนี่ครับ ต้องแบ่งเงินให้มันถือครับต้องแบ่งเงินให้มันถือเนาะครับเนาะ นับบ่ถือบ่ได้ครับนับบ่ถือบ่ได้ เวลาแบบ จำกัดเลยครับเวลามื้อนี้เนาะครับเนาะ เวลาจำกัดเลย เข้าถุงก็บ่ทันนะครับบ่ทันเนาะครับเนาะ ว่าบ่ทันแน่นอน ต้องใส่สเตปเปิลนะครับ ใส่สเตปเปิลยิ่งเอาเนาะครับเนาะ เอาเข้าแพ็ค ใส่ พลาสติก บ่ทันครับบ่ทัน นี่เนาะครับเนาะ เนี่ยครับเฮ็ดมาไล่ก็โอ้เฮ็ดบ่ฟ้าวฟังครับมันเฮ็ดคำแห้งเนาะครับเนาะ เฮ็ดคำแห้งมันเถาะเฮ็ดบ่ฟ้าวฟัง ก็ อาจจะบ่ได้ดีปานใดนะครับ นี่ครับคือว่า นี่ครับแค่นี้ผมบ่ได้ บ่ได้ใส่ซองพลาสติกร่อนใสนะ บัดผมแล้วแค่นี้ มาไล่พวกนี้แล้วผมจังใส่พลาสติกร่อนใสวันต่อผมย่านบ่ทันเนาะครับเนาะเพราะว่ามันห้าโมงกว่าครับห้าโมงกว่าเพิ่นเอาเงินมาให้เนาะที่แรกก็ ว่าแม่นว่าแม่นสิบ่ได้เฮ็ดวันเถาะนี่ครับ ผมก็เฮ็ดนี่เนาะครับเนาะเอาแบบเปล่าๆเลยครับนี่ แบบเปล่าๆเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับเนาะ ตัวนี้ใส่ แบบว่าใส่ซองพลาสติกร่อนใสนะครับนี่ นี่ ตัว ตาพ่วงนี่บ่ได้ใส่ครับนี่พ่วงนี่บ่ได้ใส่มันจะเป็นเงินเหลวๆนะครับเป็นแบ่งเหลวๆแบ่งอ่อนนะครับจังว่า เป็นแบบว่าพ่วงที่สองพ่วงที่สองผมก็ จังไหนใส่นะครับจังไหนใส่เนาะครับเนาะ คันคันเป็นพ่วงนี่ใส่คือกันมันก็ สิบ่แล้วง่ายนะครับสิบ่แล้วง่ายแต่เวลาโดนเติบนะครับ แต่เวลาโดนเติบอีหลีนะครับเตียสีเตียสีใส่ซองมันมันซ่าน้ำใส่ซองนะครับเพิ่นเอามาให้คำแห้งเนาะครับเนาะเนี่ยครับนี่ลุงทิศก็ได้เฮ็ด เฮ็ดแล้วนะครับเนาะเฮ็ดแล้วแล้วยังแต่คือตัวนี้ก็ ยังสิติดโบนะครับ สิติดโบนี่ครับมันเป็นเหลวๆครับกันบ่ได้ใส่ ซองพลาสติกครับใส่ซองพลาสติกร่อนใส่มันจะเป็นเหลวๆคือตัวนี้มันจะบ่เหลวครับนี่จะบ่เหลวมันก็เป็นกะทัดรัดรัดรูปดีกว่ากันนะครับพอเราจะเอาไปทั้งนั้นก็ได้นะครับเราแต่งได้บนต่อคือตัวนี้มันได้ เย็บสเต็ปเบิลนะครับเย็บสเต็ปเบิลมันก็
เออเอาโทรศัพท์นี่
อันนี้ยากเนาะครับเนาะมันนี้ยากจังว่า จังว่าผมก็
นี่บ่
ต้องได้ใส่พลาสติกร่อนใสนะครับพลาสติกร่อนใสมาใส่เนาะครับเนาะนี่ครับ นี่แต่ว่า จะว่าหัวกอหัวกอแล้วนะครับ หัวกอแล้วเยี่ยวนี่นี่ครับ นี่ครับเป็นยังไงครับ นี่เนาะครับเนาะเป็นยังไง <laughs> โอ้ยมันละเอียดเปล่าๆฟังเนาะครับก็ได้ซ้ำนี่แล้วครับได้ซ้ำนี่เนาะครับเนาะ วังหาม่วงเหมือนครับ ผมเห็ดวัง หาม่วงแรงเนาะครับเนาะนี่ครับ นี่คือตัวนี้มันก็อ่อนครับนี่เพราะว่า มันเป็นแบ่ง แบ่งบ่ได้เขาพลาสติกร่อนใส่นี่มันจะอ่อนเหลวนะครับเหลวนี่ครับจะเขาจะเฮ็ด พวกใหญ่แนวนี่มันจะเหลวนะครับก็เฮ็ดพวกน้อยๆมันก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ นี่เนาะครับ นี่เห็นบ่ครับโอ้ย สองพ่วงนะครับเฮ็ดสองพ่วงให้คู่จิ้นนะครับคู่จิ้นเฮาคือเก่านะครับ ให้คู่จิ้นเฮาคือเก่านี่นะครับ นี่เนาะครับเนาะ เป็นกระทัดกระทัดรัดพวกกันนี่ตัวนี้มันก็เป็น ใส่ใส่ซองนะครับมันก็เฮาก็กระจับ แบบว่า กระซับได้นะครับกระซับได้ก็เนี่ยเฮาเย็บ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 มันก็อยากเฮ็ดยากแน่นะครับท่านฝีมืออีหลีมันก็เฮ็ดจังเฮ็ดได้งามนะครับคือฝีมือซ้ำผมก็ <laughs> ครับเรื่องนี้ครับเพราะว่า ผมมันเป็นฝีมือสมัครเล่นเนาะครับเนาะก็ยังบ่ทันได้เก่งนะครับยังบ่ทันได้เก่งเนี่ยก็ มีไผเก่งให้ออกรูปแบบไหนก็ ให้ส่งมานะครับเด้อให้ส่งตัวอย่างมาผมก็สิเฮ็ด เฮ็ดตามมันเถอะผมสิเฮ็ดตามนะครับเนาะถึงว่าจะบ่คือปานไหนจะบ่คือปานไหนก็ต้องคลายครึ่งจักหน่อยก็เอาเนาะครับเนาะก็เฮ็ดแบบว่าให้ ผู้เพิ่นเก่งนะครับส่งมาให้เบิ่งนะครับส่งรูปส่งอันนี้มาให้เบิ่งนะครับ นี่เนาะครับเนาะ นี่ผมก็สิได้เฮ็ดตามตามแบบเนาะครับเนาะตามแบบที่ส่งมานะครับ คือ เอฟ ซี เพิ่นอยากให้เฮ็ดรูปทรงไหนนะครับก็ให้เฮ็ดมาเด้อครับเด้อส่งมาให้เบิ่งนะครับ ส่งมาให้เบิ่งผมก็ สิได้เฮ็ด ได้เฮ็ดตามนะครับ ได้เฮ็ดตามเนาะครับเนาะคือตัวนี้ก็ มันก็ไข่กว่าโต แทนบ่ได้ใส่หลายเติบอยู่เนาะครับเนาะมันแบบว่ามัน แข็งแข็งกว่ากันนะครับแข็งกว่ากันเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ ครับ ผม ลุงทิศ ก็สิขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าจังบอกครับลุงทิศใหม่ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะบอกขามโฆษณาเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศเนาะครับเนาะ นี่ครับ พวงมาลัยคู่จิ้นนะครับ คือเก่าเนาะครับเนาะทุกรอบนะครับทุกรอบก็ รอบนี้เกียบบ่ได้เฮ็ดเนาะครับเนาะครับแม่ โอ้ยธรรมดาผมก็เฮ็ดแล้วแต่ เว้นๆนะครับเกียบบ่ได้เฮ็ดครับคลิปหน้าพรไหมครับ บ๊ายบายครับ